สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับพักตร์ศิริ ชาแนลเด้อจ้า มื้อนี้มาตำสาดเด้อจ้า นี่สาดงามแท้ อันนี้เป็นลายรูปหัวใจสีเขียวเด้อจ้า แล้วซุมนี้ก็คือ อันนี้ก็คือผีเสื้อนี่ ผีเสื้อ งามบ่แม่ เดี๋ยวนี้แม่ตำถึงสองเลยเด้ ฮู้แล้วก็สาด นี่แม่เบิ่งตามัน งามบ่พ่อแม่พี่น้อง แม่หลงแล้วบอกว่า เอาไปเอามาเริ่มหลงแล้วเด้อ มีสาม มีหลายดาวคือเจ้นี่ มีหลายลายอยู่แม่เฮ็ดนี่ นี่ บ่ได้ อันนั้นจักดาวคนเหลือนี่ นี่ ไอ้สีชมพู จักเป็นลอกกูเด้อ นี่ นี่ นี่การกาง กางนั่นก็สิกางแบบนี้แหละ กางเสร็จแล้ว ตอนกางนั้นละจั่งสิกางเฮือเบิ่งเด้อ พอตำอันนี้เสร็จแล้วฮอดนี่นี่ คันอันนี้มัน คันไม้อันนี้ฮอดนั่น ฮอดนี่นะก็แปลว่า เอาออกได้แล้วละกัน ก็กางเลย อันนี้ พออันน่ะ อันไม้อันที่ลาบอกนะ ตรงนั้นนะก็พอมันสุดตรงนั้น มันนี่แล้วนะ ก็คือ อันตัดออกได้เลยนี่ ตัดตรงอันนี้ออก เอากรรไกรตัด พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำพร้อมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจแม่นำพร้อม แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำพร้อม อันนี้มันเป็นลายสีเขียวด้วยจ้ะ แต่ว่าในกล้องมันก็เป็นสีฟ้า สีฟ้า สีน้ำเงินเนาะ จุ่มนี้ก็มันก็งามอยู่เนี่ย มันใต้ เห็นว่าหน้ามันใหญ่พูดก็เอามีดเด็ดแบบ ตรงแหลมๆ แล้วก็ แบบนี้แล้วมันก็สิได้สองอัน โอ้ยไอ้นี่ กระจันนาราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้นำพร้อมเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ